โอเคครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมมิตาหกล้อซิ่งครับ นี่อยู่โกดังอีสานใต้ครับดั้มแต่งนะฮะ เดี๋ยวมาดูคันนี้กันหน่อยสิ คันนี้เป็นฮีโนเมกาครับ สีกราฟิก หรือว่าสีเหลือบนั่นเองนะฮะ ดูอย่างนี้ก็จะเป็นสีน้ำตาล เขียวเขียว ชมพูชมพู อะไรวะ <laughs> ม่วงม่วง <laughs> อ๋อ สีอะไรไม่รู้ สีกราฟิกครับ สีเอฟเฟกต์นั่นแหละ หรือว่าสีเหลือบที่เรียกง่ายๆ คันนี้ก็ นี่ครับ มีคนสงสัยว่าทำสีหัวเสร็จแล้วมาทำสี ใส่อะไรแต่งแล้วก็ยังไม่ขึ้นกระบะเป็นยังไงครับ เป็นอย่างนี้แหละครับ นี่ทำสีหัวเสร็จก่อนนะครับนี่ แล้วก็เอามาทำสีกระบะทีหลัง เงามากเลยอะ เงาเงาเลยครับ ดูเงาจนสะท้อนอะ เหลี่ยมม่องม่องเลย เหลี่ยมม่องม่องเลยนะฮะ ดูว่า หันทางนี้สีเขียวครับ มันเห็ดได้ยังไงวะหันมาทางนี้มันก็เป็นสีหนึ่ง คนเราก็เก่งครับ วับ คันนี้เครื่องอะไรวะ คันนี้ 8E บ่ 8E ครับ โอ้จิงเจาะ 8E 8E อุ้ยหอยโข่งครับหอยโข่ง ล็อกบ่บะ ไม่ล็อกครับ โอ้ ภายในน่าจะเอาไปทำอยู่น่าจะ มาแบบหุ้มตรงนี้ด้วยนะครับ โอ้มีผ้าม่านครบเลยทุกนี่ ถอดซักหน่อยแจ่มเลยครับ ผ้าม่าน 8E 8E คอมเร็วเยอะครับเสียส่วนมากลูกค้าจะสั่งคอมเร็ว มาดูคันนี้กันบ้าง ช่วงนี้เสียนกินมาม่าเยอะครับ <laughs> มาม่าหนักเลยช่วงนี้ ชอบมากๆหรือไวๆ
พืชในดอมมัน
ใครติดตาม Facebook เสียอันก็ น่าจะเห็นอยู่แล้วมั้ง
ฮะ
ว่านี่อะไรวะ
ที่บ้านเตียงแจงจะได้เด้อพืช ไอ้น้องให้เวียมแจง
อ๋อมันมีสีขีดอย่างนี้บอกด้วยบ่
อะไร
เนี่ยขีดเช็คน้ำมันเครื่องเนี่ย อ๋อมันมีแบบ
พืชเวียมไอ้น้องน็อตมาเลยนานแต่บอกนี่นะ
สีเขียวโอเคสีเหลืองสีแดงเอาไหนผมขอดึงดูหน่อยแล้วกัน มันมีสีติดมาด้วยบ่ อันนี้ถ่ายน้ำมันเครื่องยังจาน
ถ่ายแล้วครับ
มันไม่เห็นมีแถบสีบอกเลยแต่ทำไมอันนี้มันมีแถบสีอย่างนี้บอก
นะจะมามูเลย
เอาอันนี้จะสตาร์ทบ่
ไม่ว่ามันถอดน็อตไม่ได้
ถอดน็อตไม่ได้
โนดิฟายสุดท้ายก็มอวัด
สีน้ำเงินแก้วครับอันนี้สวยดิ
พี่ดูตัวไหนเป็นแก้ว
ฮะ
พี่ดูตัวไหนเป็นแก้ว
อยู่ใกล้ๆขวดไงแก้วอ่ะ
สงสัยไม่อยากออกแล้วนี่
เอาสิเอาสิ เอาเลยครับเดี๋ยวให้มันรู้ไปว่ายูทูบเบอร์กับช่างแอร์ใครจะแน่กว่ากัน
สงสัยอยากแอร์ร้อนมั้งเห็นยูทูบเบอร์เลย
<laughs> เอาสิเอาสิ
เอาไปต่อ
ลงในตำนาน
เอาสิครับช่างแอร์
เจ้าตัด
ใครจะแน่กว่ากัน
ผมไม่เล็กนะครับ
<laughs> ผมไม่เล็กนะครับ
ยาวเป็นข้าวหมด
ไปอุบลกับผมไหม
ฮะ
ไปอุบลกับผมไหม
ถ้ามีสาวผมไป
อู้จะนับ
ฮะ
จะนับ
อะไรผมชอบ
<laughs>
ไม่มาเลยเลย
ผมว่าไม่มาไปแล้วไม่มาดูไปแล้วอ่ะ
มาแล้วเป็นเคยอยู่บน
ไม่เราไปจริงเลย
ของเขาดีจริงผมบอกเลยอ่ะ
แสดงว่าเสียตาไปลองแล้ว
<laughs>
กินข้าวบอกเขาของนี้
อะไรวะ เข้าตัวเลยทีนี้ไม่น่าพูดเลยอ่ะ <laughs> ผมพูดผิดงั้นเหรอผมขอโทษ
ถูกแล้ว
<laughs> ผมพูดผิดไม่
เอาตัด
โอ้ตะลืบ นู่เฮ้ยเวียโจทย์ให้ไหมเวีย
น้อย
โจทย์ให้
เอาข้างในหน่อย
เริ่มในหลักฐานเมื่อคืน
ถ่ายไว้
ฮะ
ถ่าย
ได้ถ่ายแล้วไหม
ไว้อยู่
เอาดันไปเลย
อุ้ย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 
ไปเลย อุ้ย
ต้นวันนี้วะ
จบโปรเตะ
กินข้าวเลย
โอ้ยโอ้ย
สีสวยครับวันนี้
มันไม่เจอนะ เอา
ช่วงนี้มีมาม่าหน่อยครับ
ตัว
แต่ก็มาม่าหนักนิดนึง ลูกค้าไม่เหมือนกันครับบางคนก็เข้าใจบางคนก็ไม่เข้าใจว่ากันไปครับ บางทีก็มาม่าเรื่องสีบ้างนะครับเรื่องค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่น
ทั้งที่เงินยังจ่ายไม่หมดเลย
ฮะ
ทั้งที่เงินยังจ่ายไม่หมดค้างค่าทะเบียนให้หักกัน
ก็ค่อยหักลบกันตอนได้ทะเบียนใช่ไหม
ใช่ครับก็บอกอยู่
แต่เขาก็ยังไม่เข้าใจหรอวะ
ใช่
เขาไม่เข้าใจ มีมาม่าหน่อยครับพอได้ให้ช่างเจ้าต้มแก้แห้งตอนเช้า
มาม่ากับช่างเจ้าเดี๋ยวมันไล่หมด
<laughs> มาม่ากับช่างเจ้าเงียบ <laughs> เดี๋ยวจัดให้
เจี๊ยบ
โอเคเดี๋ยว เพื่อนมันสมองเลย
ใส่ฝุ่นครับ
ต้องไล่ออกแล้วอย่างนี้
สีสวยนะนี่
เดี๋ยวไล่สเปรย์ออกแล้ว
ทรงไฟแต่ก็ไม่ต้องเลดเยอะแต่ถ้าได้แคปเลดนี่สวยเลย
ตรองลาย ยืดตรองเฮ้ย
มี ตรงกันชนครับแล้วก็หน้าผากแค่นี้พอดีเลยสิอัน
หน้าไฟอ่ะ
สวยเลยอ่ะ สวยจริงครับ มันไม่เยอะเกินไงสปอตไลท์สองชั้นเนี่ยตรงหน้าผากแล้วก็แถวบนปัตตานี สวยเลยโครงไฟชุดนี้สวยมากเลยอ่ะ พอดีเลยมันไม่ไปข้างหลังมากเลย สวยสวยสวย นี่ครับไม่ต้องกันชนเลดนี่กันชนเดิมแล้วก็ใส่ไฟก็สวย
ว่าใส่ไฟแต่มันบังหมดแล้ว
เนาะแค่นี้สวยแล้วนี่ไม่ต้องกันชนเลดอ่ะ
แม็กเอ็มขึ้นเบอร์บอกเบอร์ที่ค่าที่มัน
นี่บอก
ต่อผิดต่อถูกแล้วครับนี่
ต้องตัดย่นสาย
ตัดย่นสาย
เป็นรถช่วงยาว
อ๋อตัดให้มันตัดย่นให้มันสั้นลง
ใช่ถังน้ำมัน เริ่มแรกอยู่นี่อยู่ ด้านหลังล้อนี่ตัดย่นสายไฟเข้า
อ๋อนี่บอกถังมันเนี่ย นี่ช่างเดินระบบไฟครับทำแอร์ด้วยติดฟิล์มด้วย
ติดเด็กอีกต่างหาก
รับจ้างส่งเงินมา
ติดเด็กอีกต่างหากอันนี้พอติดอยู่อันที่หลังนี่
ตั้งแต่เกิดมามันคู่เลย
ช่วงนี้ต้องหาเงินทำบุญ
ใช่ไหม ทำบุญอะไร
ให้นักศึกษา
โอ้ยับเมน
ยังช่วงนี้เขาปิดเทอมอยู่เดี๋ยวเปิดเทอมปุ๊บเสียตังค์แน่นอนอ่ะ
โอ้ปิดเทอมนี่งานบุญเยอะใช่ไหม
หาเงินค่าเทอมก่อน
เยอะมากเลย
ค่าหน่วยกิตค่าห้องค่าหอค่าข้าวค่าน้ำค่าไฟ ยับเมน
ตามอย่ามา
ทีมงานสายบุญครับ
ทีมงานใส่
ใช้ชีวิตโค ยูตี้
ไหนตัวไหนข้างในบอก
สิตาวันนั้นลูกน้องช่างเจรนแก๊สจนสายไฟไหม้แล้ว ร้อนทั้งประเคนเลยตรงนั้นเลยกลับมาน้ำมันรั่วเลย
ไปกินไหน
ประเคนท่อหายใจ
อ๋อ นี่แหละครับ การทำอู่ต่อรถครับ บางคนก็เข้าใจก็ดีไปครับลูกค้าบางคนไม่เข้าใจก็ คุยกันยากนิดนึง
ดู ถอดทำโต๊ะหอมกว่าจะได้แต่ละตัวน็อตเสียอีกถอดไปถอดมาลามไปทั่ว
<laughs> ลามไปทั่ว นี่ก็ทำท่อให้เขาครับ <coughs> อันนี้อีกกี่วันส่งรถ
ไหน
นี่
พรุ่งนี้เช้า
โอ้ส่งพรุ่งนี้เช้า โอ้แต่มันก็เกือบเสร็จแล้วตัว โอ้เกือบเสร็จอะไรนู่นภายในยังไม่ได้ใส่อะไรเลย ยันวางอีกแล้วนี่ ใช่ไหม เบาะยังไม่มีเลยครับลูกพี่
หรือที่เราตอนนี้บางบ้านเลย นะเป็นบ้านใช่
นี่ โอ้อุปกรณ์เกะกลางอะไรอยู่นี่ เบาะเบือกระจึกอยู่ไหน จะส่งรถพรุ่งนี้ต้องล้างอีกนี่ มาดูดิ ไม่เสร็จก็ต้องเสร็จใช่ไหม
เดี๋ยว บอกเดี๋ยวเขาเอามาส่ง ภายในถอดจากคันนั่นมาใส่คันนี้ก่อน คันนั้น VIP
อ๋อพอแต่เห็นแกะขอบประตูนั่นเหรอ
ไหน ส่งไป
คันนั้น VIP ครับแกะภายในคันนั้นมาใส่คันนี้
บนบก
เพราะว่าเบาะพวกชุดหุ้มเขามาส่งเย็นนี้ โอ้ฝาครอบชุดนี้สวยแต่ว่า ใช่ชุดที่ผมมาให้ไหมนี่
นั่นแหละ
สวยมากเลยอะชุดเนี้ย
อันนี้เจ้าของเขาเลือกอันนี้เขาซื้อเอง
เอาเขาซื้อเอง
ขาย14,000เหมือนเดิมเลย
โอ้ชุดนี้แหละชุดก่อนที่ผมเอามาส่งฉันอ๋ออันนี้ลูกค้าซื้อเองครับเพราะว่าของสวยก็ต้องลงทุนซื้อเอา ถ้าของแถมก็เอาตามสภาพเนาะ สวยบ้างไม่สวยบ้าง ชุดนี้ที่ผมเอามาส่งนี่สวยครับไม่มีตำหนิเลยแหละชุดนี้ ผมมาส่งนานแล้ว แต่ชุดนี้เอามาส่ง ชุดนี้มีตำหนิอยู่ฝาหนึ่ง สวยๆเลยครับ ฝาหลังเนียนๆเลยโลโก้ดำครับโลโก้ไม่มีแตกเลย ฝานี้ไม่มีรอยครับตำหนิฝานี้เนี่ยฝาเดียว มีรอยหน่อย แต่ชุดนี้สวยที่ใส่คันนี้เนี่ย ลูกค้าซื้อเองครับเพราะว่าอยากได้ของสวยต้องลงทุนซื้อหน่อย โอเคครับเดี๋ยวเราติดตามคลิปหน้าครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ